คุณอาจจะเคยเจอคนที่แบบกระโดดไปมาในห้องเรียนดูเป็นคนที่ไม่จริงจังอะไรเลย เล่นอะไรไปเรื่อยเปื่อย
หรือจะเป็นคนที่สนุกติดตลกแถมยังพูดมาก
แต่เคยสังเกตไหมครับ บางทีคนพวกนี้ก็ฉลาดรอบรู้ อาจจะลึกในบางเรื่องแล้วก็ไม่ลึกในบางเรื่อง แต่ดูฉลาด หรือบางคนก็ทำสิ่งที่ตัวเองชอบแบบตลกตลกแต่พัฒนาไวจนเราตามไม่ทันหรือบางคนอ่านข้อสอบแทบตาย แต่บางคนแทบไม่อ่านอะไรเลย
แต่ตอนสอบโคตรเก่ง
นั่นแหละครับ N E D O M มันคือสัญชาตญาณในโลกนามธรรมของเรา เราใช้การรับรู้ของเรามาเชื่อมโยงกับโลกแห่งความเป็นจริง เราชอบที่จะเรียนรู้ อยากรู้อยากเห็นไปหมด แต่ต้องไม่มีใครมาจำกัดกรอบเราด้วยนะ นั่นหมายความว่า N E ของเราจะออกมาตอนที่เราตั้งการรับรู้ในเรื่องที่เราสนใจเท่านั้น และ E N T P ขึ้นชื่อว่าเป็น type ที่สมาธิสั้นที่สุดด้วยการใช้ N E ของเขา บวกความท้าทายที่เขาต้องเจอ ไม่ว่าจะเป็นการท้าทายตัวเองหรือท้าทายคนอื่น นั่นคือ T I เขาเลยเป็นนักโต้วาที หรือเป็นคนที่ท้าทายความคิดของตัวเองหรือคนอื่นตลอดเวลา และใช่ E N F P ก็เป็นเหมือนกัน สร้างสรรค์บวกกับความเข้าใจคนอื่น สร้างสรรค์คือ N E เข้าใจคนอื่นคือ F I รวมกันจะได้การเข้าใจคนอื่นและตัวเองแบบสร้างสรรค์นั่นคือ E N F P ครับ ส่วน type ที่ใช้ N E รองมาจะใช้ N E ได้ไม่เด่นเท่าคนใช้หลักนะครับ แต่ก็ถือเป็นฟังก์ชันเด่นอยู่ดี นั่นคือ I N T P นะครับ โลกส่วนตัวสูง บวกกับเขามีความคิดที่หลากหลาย นั่นคือฟังก์ชัน N E นะครับ เป็นตัวเสริมของเขา ต่อมาคือ I N F P นะครับ ความเห็นอกเห็นใจของเขาคือ F I ส่วนความสงบนิ่งคือ N E หลายคนคงงงอะสิ ว่าทำไม I N F P ถึงเป็นความสงบนิ่ง เพราะฟังก์ชันเด่นของเขาเป็น introvert การรับข้อมูลภายนอกหรือการรับรู้เป็นฟังก์ชันรองแทน สังเกตว่าแต่ละ type จะใช้ N E ไปในทางที่ต่างกัน แต่แต่แต่เราเป็นพวกที่หลุดโฟกัสง่าย หรือทำอะไรไม่ได้นาน และ E N T P เป็นพวกที่โดนกล่าวหาว่าขาดสติที่สุด ดังนั้นการพัฒนาฟังก์ชันตรงข้ามของเราอย่าง S I ประสบการณ์ นั่นคือความยากระดับมังกร และต้องเรียกคลาส S มาช่วย เนื่องจากเรามีทางเลือกและสิ่งที่อยากทำในชีวิตหลายอย่างมาก กว่าเราจะตัดสินใจก็เอ่อดังนั้น การพัฒนา S I หรือประสบการณ์ คือการที่เราลงมือทำมันไปเถอะ ต่อให้เราจะเห็นความผิดพลาด ค่อยไปหาทางแก้ไขในอนาคต นั่นแหละคือสิ่งที่เราไม่ชอบ การเรียนรู้จากความผิดพลาดยังไงล่ะ การออกกำลังกายและการนั่งสมาธิทำให้เราไม่คิดเพ้อเจ้อหรือคิดฟุ้งซ่านที่อยู่กับโลกแห่งความเป็นจริงมากขึ้น ดังนั้นการพัฒนา S I หรือประสบการณ์ คือการลงมือทำอะไรสักอย่าง เรียนรู้จากความผิดพลาดของเรา จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องของ N E หรือ Extrovert Intuition สำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดหัวใจให้ด้วยนะครับ เจอกันนะครับ บ๊ายบาย